ผู้ชมครับ เราเจอในช่างใหญ่นะ <laughs> ที่ไม่มีประกาศนะคุณอานะ เป็นทักษะชีวิตเนาะ
ครับ ครับ
คุณอาบอกว่าคุณอาทำก่อสร้างมาเกือบทั้งชีวิตเนาะ
ครับ
เสาขนาดนี้ครับคุณอาที่เขาขายกันเนี่ยเขาขายต้นละเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาท
ครับ ร้อยสี่สิบ
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับคุณอา
ครับยาว ยาวสองเมตร
อ่า
ใหญ่ก็หน้าสี่
ครับผม
หน้าสี่
ประมาณร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท
มันคุ้มไหมล่ะคนที่รอขายเนี่ย
คุ้มครับ
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนมันน่าจะต้นละเก้าสิบบาทนะ
ต้นละเก้าสิบบาท
ครับเพราะว่าทุกวันนี้ ไอ้ปูนมันก็ลด ปูนลดตรงนี้แต่เหล็กมันแพง
อ่า อ๋อเหล็กมันแพง
<laughs> แพง
ครับผม แต่ว่าเป็นเหล็กไซส์มาตรฐานนะ
ครับ
ที่เขาใช้กันนะคุณอานะ
ครับ
ก็ประมาณต้นละร้อยสี่สิบบาท
ครับ
ต้นหนึ่งก็จะได้กำไรประมาณหกสิบบาท
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
อืม ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบไม่เดือดไม่ร้อนนะ เราหล่อวันละตัวนี่ สบายเลยนะครับคุณอา
ครับสบายเลยครับ
คุณอาหล่อวันละกี่ตัว
วันละตัว
วันละตัวเลย แสดงว่า หนึ่งปีมีประมาณสามร้อยกว่าวันก็ได้เกือบสามร้อยต้นเลยนะ
ครับ
โอ้โห แล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่ที่นี่ก็คือฝีมือเลยนะคุณอา
นี่ไอ้นี่ก็ทำเอง จะได้ให้สอดได้นี่
อ๋อ ตัวเสียบก็สอดเองด้วย
นะครับ
อืม แล้วไอ้รูนี้คุณอาไว้ทำไมครับนี่
ดัดแปลง ใส่ลวดต้องการใส่ ขนาดไหนขนาดไหนแล้วก็ใส่ตามรูนี่แหละ
อ๋อ เสกได้เลย โอ้ดีมากเลย